รัฐบาลไทย สิบบน สูตรที่หก เราจะมาจับชนเลข วิเคราะห์ตัวเลขด้วยกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้หรอกว่าเลขจะออกอะไร เพราะมันยังไม่ถึงวัน ที่ออก เราก็ได้แต่เดาได้แต่วิเคราะห์วิเคราะห์แต่มันก็ถูก เพราะฉะนั้น ก็มาร่วมกันวิเคราะห์เจาะลึก ได้ระดับหนึ่งครับ ส่วนใครที่อยากจะฟังอาจารย์เจาะ เด็ดเด็ดก็สมัครเป็นสมาชิก ได้นะครับวัดดวงกันไป เคยถูก หลายๆแสนกันมาแล้ว ส่วนตรง YouTube ฟรีๆนี่ก็ถูกกันเยอะ เมื่อที่เราก็ถูกเก้าศูนย์กันเยอะหนึ่งสี่ก็ถูกเยอะ ได้แต้มกัน ว่ากันไปนะครับ มาดูสูตรที่หกครับว่ามีตัวไหนบ้าง ชนแล้วมันจะเหมือนชาวบ้านเขาไหม ก็ มาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับไม่เสียเงิน กดได้ฟรี วันที่หนึ่งออกหนึ่งเก้าหก มาเก้านะครับ เก้าหกวันที่สอง หกแปดหนึ่งสองสาม ออกห้าหนึ่งเก้าครับ ทุกคนก็เล่นสเปะสปะไปช่องนั้นเว็บนี้ไปเรื่อย ไม่มีข้อมูล ที่หนักหนักแน่นๆเหมือนที่นี่ เพราะฉะนั้นจงตั้งใจดูดีๆถึงไม่ถูกทุกงวดแต่มีโอกาสถูกได้สูงมาก เป็นสูตรจริงๆไม่มีการปรับแต่งใดๆทั้งสิ้น ผิดมันก็ผิดถูกก็คือถูกนะครับ ทุกคนที่ติดตามมาเป็นสิบปีกว่าก็น่าจะรู้ดี ออกสี่หนึ่งเจ็ดนะครับมาหนึ่ง แอดกระไมนี่ผมชื่อเดิมคือป๊อปเศรษฐีพันล้านนะครับ ทำไปทำมามันเบื่อ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแอดกระไมนี่แหละครับ แต่ทุกคนได้ยินเสียงเห็นหน้าก็รู้ชัดว่า เป็นใคร วันที่หก แปดเจ็ดสามมาเจ็ด ออกเจ็ดสาม ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะเนี่ย จะรวยกันไปถึงไหน งวดที่เจ็ดครับสามห้าแปดเก้าศูนย์ออกเก้าศูนย์เจ็ด งวดที่แปด ออกเก้าศูนย์หกครับศูนย์ หลักสิบ ถูกต้องครับ งวดที่เก้าก็ออกศูนย์หนึ่งเก้าหลักสิบ คือหนึ่ง งวดที่สิบออกเก้าศูนย์สาม มาศูนย์หลักสิบ งวดที่สิบเอ็ด ออกสองเจ็ดสอง มาเจ็ดหลักสิบ งวดที่สิบสอง ออกแปดเจ็ดสองมาเจ็ด เจ็ดมาสองงวด เจ็ดยับเลยทีนี้ งวดที่สิบสาม ออกหกศูนย์ห้าศูนย์หลักสิบ งวดที่สิบสี่ออก ห้าสามศูนย์ สามหลักสิบ มาครบร้อยสิบหน่วยเลยนะ งวดที่สิบห้า ออกสี่ห้าสามออกสี่ห้าสามห้าหลักสิบครับ หลักสิบ งวดที่สิบหกแปดหลักสิบ ออกเจ็ดแปดสอง งวดที่สิบเจ็ด เจ็ดหลักสิบ ออกเจ็ดแปด งวดที่สิบแปดออกแปดหนึ่งสองครับ หนึ่ง หลักสิบ ดูกันไปนะครับ ดูดีๆมีเงิน เป็นแสนนะ สิบเก้าออกสองศูนย์สองนี่สวนหลักสิบอีกแล้วครับเห็นไหมเรามาปักหลักกันไม่ใช่สเปะสปะนะครับ ปักได้ถูก ได้เงิน ยี่สิบ สี่สี่หก สี่หลักสิบ ยี่สิบเอ็ดครับ เก้าห้าหนึ่ง ห้าหลักสิบ สำหรับคนที่สมัคร เป็นสมาชิกของช่องนะครับมีให้เลือกรายเดือน หกร้อยกับ หนึ่งพันห้าร้อย มันต่างกันยังไงคือ หนึ่งพันห้าร้อย นี่มันจะได้ก่อนแล้วก็ได้เน้นๆ ส่วนหกร้อยนี่จะได้ช้ากว่าครับ ถ้าสมัครหกร้อยไม่ได้จริงๆทำยังไงก็ไม่ได้ ก็ ไลน์ครับอยู่แอดไลน์มาดู สอบถามได้ครับ นี่คือสูตรที่หก หลักสิบบนนะเก้าหนึ่งสี่ห้าหก บางคนก็บอกว่าตัวนั้นตัวนี้ตัวนู้นตัว นู่นอะไรก็ว่าไปนะแต่หวยมันยังไม่ออกครับโปรดจำไว้ ทุกคนมีสิทธิ์เดา มีสิทธิ์ที่จะคิดที่จะชอบที่จะรัก แล้วก็มอง มันได้หลายทางครับ นี่ก็อีกทางหนึ่งครับสูตรที่หกแล้ว จับชนนะครับมีเด่นก็ต้องมีรอง ยังไงมันก็ต้อง ถูกบ่อย อาจารย์ไม่ได้ จะบอกว่าถูกทุกงวดนะแต่จะถูกบ่อย สูตรมันจะเข้าบ่อยเพราะอาจารย์ปรับแต่งอยู่ตลอดเวลา เป็นคนกระตือรือร้น ทำแล้วทำให้ดีที่สุด เจาะลึกเจาะ น้อยตัวน้อยชุด และถูกก็เต็มๆเหมือนที่หลายครั้งที่ผ่านมานะครับ นี่คือเด่นสิบสูตรที่หก สูตรที่หกนะครับ สำหรับเวลานะครับเดี๋ยวจะลงแต้ม และลงเลขเด่นให้ดูพอเป็นแนวทางอีก นะครับ แนวทาง พูดแล้วแต้มก็เข้านะแล้วก็สูตรเข้าแค่สูตรเดียวนะครับ เดี๋ยวจะเอามาเพิ่มเติมให้นะครับ โอเคครับ จดจดไว้นะครับ ไม่มีสมุดก็จดไว้ข้างฝา ชาวบ้านจะได้รู้ว่าเราเก่งเลขคณิตฮ่าฮ่าฮ่า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับคอมเมนต์ไว้ได้ใต้วิดีโอนะครับมีปัญหาอะไร คอมเมนต์คุยกันได้ครับ